สวัสดีพี่น้องฝั่งปลายมือนี่อาต่อยผ้ามาเก็บ เขาเอิ้นหยังเนาะลูกกุหลาบนะอาต่อยเดี๋ยวอาต่อยสิพิมพ์ชื่อไว้ให้ด้วยจ้ะนี่จ้ะ เต็มเลยเพื่อนๆอาต่อยสิมาเก็บไปเฮ็ดเซรั่มไปเฮ็ดชาเนาะจ้ะมันอยู่ข้างถนนก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาไปล้างให้สะอาดแน่เนาะจ้ะเนาะเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆเบิ่ง เต็มไปเบิดเลยจ้ะ <laughs> Die Blatt muss nicht sein. Da unten.
Hier.
Mhm. Genau.
Hm, ist noch zu wenig, ey.
มันหลายหลายจนหมูจักสตจังไดฟินฟินทูฟินกันเอกการนี้คันมาแบบมา
Oh. Hm.
หลายคักเพื่อน เฉือนกัน
Mhm.
แม่
Groß.
อืม
<laughs>
Die Hände hier.
Ach so.
เฮ็ดมัน
Ich dachte gerade erst.
มันอยู่ข้างถนนเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าแต่ว่าบ่เป็นหยังจะเฮาไปล้างได้ มื้อนี้ก็ได้ตากล้องมาซอยค่ะ Ganz schön. ชื้นฝาขาดโอ้
Mhm.
<laughs> ระวังตูดนะลูก <laughs> ที่มักไต่โป๊โป้แวะ
Was?
<laughs> ไปไต่โป๊โป้ปัง
Ach so, nein.
<laughs> โอ้กั้งเชิญตินอกฮะ Wenn die unten sieht, was nach.
Mach ich weiter das Video. Dann lach dich aus. Oder?
Ja, mach weiter.
Hört sich gut an, oder?
Genau, ja. Ui. Oh,
Ja.
<laughs> verletzt. Wo noch viel? Ja.
Mhm.
Wir holen noch.
Würde ich die ganze Tasche voll machen.
Ja. Ja. Hm. โอ้ย in den Ganz schön. Oh.
Das ist gar nix. Viel zu wenig.
Ja, gute Idee, oder?
Wow.
ช่วงนี้กำลังออกเยอะเลยเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าปล่อยอีกนานเนี่ยมันก็สิเน่าเนาะ มันสิแห้งและเน่า มันสิมีอีกแบบนึงที่เป็นลูกเลี้ยวๆเดี๋ยวต่อไปเบิ่งข้างในเนาะจ้ะเนาะ มาคุยกันเนาะ ข้างในมันสิเป็นแนวนี่จ้ะเพื่อนๆเบิ่ง สิมีเม็ดและเป็นขนจ้ะ สังเกตง่ายอยู่จ้ะเพื่อนๆมันสิมีแบบลูก อันนี้แบบกลมเนาะจ้ะแบบกุหลาบใหญ่ แล้วสิมีแบบลูกเลี้ยวเดี๋ยวก็สิพาไปเก็บแบบลูกเลี้ยวนำ Wer kann immer noch wie vorher gemacht.
Hey Bauer.
Hm? Oh. Okay, nicht. Oh, noch mal Schatz. Ja, schön.
Ich hätte vielleicht hier, aber das ist schon, ich weiß nicht, ob es schon zu weit hinten ist für dich.
Ja.
Du bei Berg letztes Mal war schön, gehen von wir laufen letztes Mal oben.
Ich finde die hier schöner als da oben.
Oben war gehen wir hoch, oder?
Können wir machen.
Oder wenn das wenn die nicht kaputt, dann habe ich nicht noch mal hoch.
Nachher, oder wie?
Oder wir laufen überall und dann die andere kommen, wo die beide.
<laughs> Dann können wir gleich Pilze noch suchen.
สะอ้อนสะอ้อนเพื่อนหลายค่ะ สิเก็บตากแห้งเอาไปเมืองไทยเฮ็ดเซรั่มทาผิวทาหน้าโอ้ย ดีเป็นหยังจ้ะ ตัดหญ้าให้ Ganz schön. Guck mal, hier unten fliegt.
Profi. Und viel. Hättest du schon genug?
มั่นมือขนาดเพื่อนๆหลุดปึดหลุดปึดกันยังวะ หน่วยใหญ่มากๆเลยจ้ะ ได้ครึ่งตะกร้าแล้วเด้อเห็นเก็บแนวเนี่ย ให้แฟนลูกชายผู้น้อยเพิ่นมาซอยถือกล้องมือนี้พากันหนีออกเที่ยวเพื่อนๆเพราะว่า คุณลุงบ่อยู่ คุณลุงไปซอยอันพิทิมใหญ่ห้องเนาะใหญ่บ้าน เพราะว่ามันเป็นมีแต่ของหนักๆเพิ่นบ่ให้ไปยกซอยอะนะ ก็เลยชวนกับลูกสะใภ้ออกมาย่างเล่นกัน อุ๊ย เบิ่งกันยาวๆไปเพื่อนๆ เพราะว่าปีหน้าต่อยจะไปเมืองไทย อาต่อยสิอัน เก็บตากแห้งหน้าไปก็ต้องเอาไปล้างให้มันสะอาดกันจะเพื่อนล้างได้หลายน้ำแล้วก็ผึ่งแห้งช่วงนี้แดดกำลังดี แต่อย่าไปตากแดดโดยตรงเด้อเพื่อนๆเอาตากไปในร่มนี่แหละจ้ะให้มันเจอไอแดดเอาเพราะว่าถ้าไปตากแดดโดยตรงมันสิมันสิเหี่ยวและเน่า ก็เป็นอันนี้ของหลวงเพิ่นดอกจ้ะเพื่อนๆบ่มีของผู้ใดปลูก เขาสิเป็นดอกกุหลาบออกมันสิมีสีชมเป็นสีชมพู สีแดง สีส้มด้วยจ้ะอันนี้ แล้วแต่สายพันธุ์เขาเนาะ อุ้ยหนามเกาะแขน แต่ที่นี่เด็กที่อยากรู้อยากเห็นก็มีเนาะมาจอดจักรยานเบิ่งกันเพื่อน แต่มัวแต่อายอาต้อยก็เลยบ่ได้เก็บดอกเพื่อนจ้า ก็เห็นถือกล่องเขาก็หนีแล้ว ลูกก็ไปอาต้อยผู้น้อยนี่เพิ่นก็บ่อายได้พาไปไปเฮ็ดหยังเฮ็ดนำเบิดเพื่อน แต่เพิ่นบ่ค่อยอยากให้ถ่ายวิดีโอเพิ่นน่ะนะ เพิ่นย้านเพิ่นบ่งาม พ่อยังเพื่อนๆพ่อยังอาต้อยได้เครื่องกระตาแล้วเด้อนี่ โอ้ มันยังเหลือหลายอยู่เพื่อนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันลูกยาวๆจ้ะ จ้ะนี่อันนี้เป็นแบบลูกยาวๆอาต้อยเอื้อมบ่ถึงเนาะเดี๋ยวใส่เบิ่งอันนี้เป็นอีก โอ้แม่ มันมีหนาม นี่จ้ะอันนี้สิเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะเพื่อนๆอันนี้สิเป็นลูกยาวๆ คือกันจ้ะ อันนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อเพื่อนๆจ้านี่แบบนี้ แบบยาวเดี๋ยวอาต้อยก็สิ แปะรูปให้เบิ่งว่าด้านในเขาลักเป็นลักษณะนี้เลยจ้ะสิมีเมล็ดแล้วก็มีขน ถ้าผู้ใดไปเฮ็ดเซรั่มทาหน้าต้องระวังเด้อจ้ะ บางคนถ้าแพ้นี่เป็นผื่นขึ้นเต็มหน้าเลยจ้ะนี่ทำชาก็ได้แต่ทำชาบ่ต้องหั่นต้องหยังล้างแล้วก็ตากแดดเนาะผึ่งลมเนี่ยจ้ะให้มันแห้งแล้วมาต้มเป็นชาดื่มได้เลยจ้ะนี่ตรงลูกเขาก็สิมีขนนำเด้อจ้ะนี่เห็นบ่ขนน้อยๆจ้ะ เพื่อนๆระวังเด้อจ้ะเวลาเก็บอาต้อยแนะนำให้ใส่ถุงมือพอเมื่อกี้ปักมืออาต้อยไปแล้วจ้ะเพื่อน ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อเพื่อนๆจ๋ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจอาต้อยในช่วงนี้อาต้อยก็บ่ได้เฮ็ดคลิปกินโชว์เลยจ้ะเพราะว่าสุขภาพอาต้อยบ่ค่อยดีจ้ะทั้งไทรอยด์ทั้งอันน้ำตาลแล้วก็ ไขมันในเลือดเนาะจ้ะเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่มารับชมคลิปนี้เด้อจ้าหวัดดีจ้า อันนี้ก็เป็นลูกกุหลาบที่อาต้อยเก็บมาเนาะอาต้อยก็เอามาผึ่งนอกกระชานไว้คือบ่ให้โดนแดดจ้ะผึ่งลมไอฮ้อนเอาเนาะ ก็ประมาณสามมื้อละจ้ะอันนี้ก็สิเริ่มแห้งนิดหน่อยละจ้ะแต่ผู้ใดแบบบ่มีเวลาว่างคืออาต้อยนี่ก็ อาจจะเอาเข้าเตาอบเด้อจ้ะเข้าเตาอบก็อบประมาณห้าสิบองศาจะใส่เป็นไอ้ลมฮ้อนเนาะห้าสิบองศาแล้วก็ประมาณหกถึงแปดชั่วโมงเลยจ้ะมันอยู่ที่ว่า ลูกกุหลาบเฮานี่มันสิใหญ่บ่ถ้าลูกใหญ่แบบของอาต้อยนี่ อาต้อยก็ว่าประมาณ สิบชั่วโมงแหละจ้ะแต่ผู้ใดถนัดหั่นก็หั่นเนาะจ้ะเนาะหั่นครึ่งแต่ว่าอาต้อยยังบ่หั่นจ้ะเพราะว่าอาต้อยรอให้เขาแห้งก่อนอาต้อยจังอาต้อยซั่นอาต้อยจังสิหั่นแล้วก็เอามาเฮ็ดเซรั่มจ้ะบำรุงผิวเนาะอีกส่วนหนึ่งอาต้อยก็สิแบ่งไว้เฮ็ดชานำจ้ะเพื่อนๆ